ครับ จากตะกี้นี้เราไปดูมันของลุงเฉลิม 14 เดือน ตอนนี้เราก็ได้มาที่แปลงหนึ่งที่ลุงเฉลิมมาขยายพันธุ์ใหม่ตอนนี้ มันอยู่ประมาณ 3 เดือน 10 วัน ลุงเฉลิมครับ มันนี้ปลูกตั้งแต่
28 มกรา
28 มกราเรา
วันนี้วันที่ 6 พฤษภา
วันนี้เรามาดู 6 พฤษภาก็ประมาณ 3 เดือน 10 วันนะครับ เราจะเห็นว่าโอ้โห สวยใบเขียวเข้มใบกว้าง
เออ
นะครับ ดูสมบูรณ์อันนี้เห็นลุงเฉลิมว่าไม่ได้ใส่ปุ๋ยรองพื้นเลย
อันนี้ แต่ปลูกปอเทือง
ปอเทืองนะครับปลูกพวกผู้ตระกูลถั่วทิ้งไว้ก่อน
แล้วแต่ทีนี้ทดลองแบบไม่มีเงิน
ครับ
ไม่ใส่พวกขี้ต่างๆไม่ได้
ปุ๋ยรองพื้นไม่มีเลย
ปุ๋ยรองพื้นไม่มี
ครับ
ใช้ของระบบโปรพัสตลอด
ใช้เราตัดใช้แค่โปรแกรมโปรพัสอย่างเดียว
ครับ
นะครับ ที่อย่างอื่นไม่มีเลย อันนี้เป็นระบบธรรมชาติไม่มีระบบน้ำหยดใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
นะเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่ามัน3 เดือน 10 วันของลุงเฉลิม นะครับ หัว <laughs> เราให้เขาขุดขึ้นมาดูนะครับว่าหัวจะขนาดไหนเรามาดูกันครับ โอ้โห สมบูรณ์มากลุงเฉลิม3 เดือน 10 วันนะครับ
ลองนับดูเลยครับ
เดี๋ยวเรา ลองมานับหัวดูนะครับ มีกี่หัวเอาลองนับหัวดู
เฉพาะข้างบนใช่ไหมครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14นี้เฉพาะชั้นบน
เฉพาะข้างบน
เฉพาะชั้นบน
ครับ
นะจริงๆแล้วเนี่ย ตรงเนี้ยมันจะมีชั้นล่าง
เราไม่อยากให้เสียต้น
มี
ใช่
อีกชั้นหนึ่งเป็นชั้นนี่ มันจะมีอีก แต่ครั้นี้เราไม่ได้นั่น เราดูแค่คร่าวๆ ถ้ามองด้วยตาเนี่ย คิดว่าหนักประมาณ 6-7 กิโล ได้ไหมครับลุงเฉลิมนะ
ได้
6-7 กิโลไร่หนึ่งลุงเฉลิมปลูกกี่
1,200
1,200 ต้น 1,200 ต้นตอนนี้มัน3 เดือน 10 วันของลุงเฉลิม
7 ตันละ
อยู่ประมาณ 1,200 8 ตัน 4 เอาคร่าวๆนะครับเราไม่ได้เอาแบบ
<laughs> ครับ
ตายตัวเอาประมาณการ
แล้วดีตรงไม่มีน้ำหยด
ไม่มีน้ำหยดด้วยนะ
ปลูกธรรมดา
นี่ปลูกระบบธรรมชาติแต่
ครับ
เท่าที่ผมสังเกตดูเนี่ย มันจะมีพวกด้วงพวกหนอน นะตอนนี้ก็ต้องใช้ BM Pro เข้าไปช่วยหน่อย
ครับ
นะครับแต่ว่าลุงเฉลิมนี่ตอนนี้คือทดลองปลูกไม่ได้นั่นอะไรเลย แต่ถือว่าโอ้โหนี่สำเร็จเลยนะ อันนี้อีกอันนี้ก็อีกกอหนึ่ง3 เดือนอายุเท่ากันเลยนะหัวยาวนะครับ
ครับ
ใหญ่
นี่หัวดกมากเป็นชั้นเลยนะ
หัวใหญ่
หัวติดกันเลย นะครับจริงๆข้างล่างมันก็มีอีก ชั้นหนึ่งนะครับ อันนี้ถือว่า
เก็บมากกันหน่อย
ลุงเฉลิมพอใจไหมครับ
ก็ถือว่า
พันต้น
ใช้ได้อะเพราะว่าเราไม่ได้มีค่าใช้จ่าย
เนาะ ไม่ได้มีอะไรเลยใช้แค่โปรพัด
ครับ ปลูกผัก
ตามระบบเท่านั้นเอง
แล้วก็ปลูกพืชตระกูลถั่ว
อันนี้ ไม่มีระบบน้ำ3 เดือน 10 วันนะครับ เดี๋ยว
เดี๋ยวไปดูระบบน้ำ
ลุงเฉลิมจะให้พาเราไป เรียนรู้เกี่ยวกับการปลูกมันเกล็ดมังกรจัมโบ้ด้วยระบบโปรพลัสนี่มีระบบน้ำในอายุ3 เดือนเท่ากัน
4 เดือนละ
4 เดือน
4 เดือนกว่าละ
นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกัน คุณลุงเฉลิมช่วยฝากบอกเกษตรกรนิดนึงว่า การปลูกมันและใช้โปรพัทแบบมีระบบ
ครับ
มีวินัยในการพ่นยานี่ ให้ข้อดีอะไรกับเกษตรกรบ้างครับ
คือขั้นตอนของเขาเนี่ยตามระบบทำไปเลย ทีนี้ถ้าอยากให้ดีเนี่ยปลูกพืชตระกูลถั่วก่อน ซึ่งกิโลละ20กว่าบาท อย่างเมล็ดปอเทืองเนี่ย กิโลละ25 บาท
ครับ
เราใช้โดยปกติทั่วไปถ้า ทางมหาลัยเขาวิจัยเขาจะใช้5กิโล
ครับ
แต่ผมใช้10กิโล เพื่อให้ได้ตัน 2-3 ตันต่อไร่
ครับ
ในระดับน้ำหนักของปุ๋ยพืชสด
ครับ
พอเราไถลงเนี่ย มันจะได้ไร่หนึ่งประมาณ 27% ไนโตรเจน
ครับ
ต่อไร่ มันก็เท่ากับเราให้ปุ๋ยยูเรียไปแล้วนะ
เราให้ปุ๋ยยูเรียไปแล้วใช่
มันก็มี แล้วเขามีธาตุทั้ง3ตัวครบ
ครับผม
ของปอเทืองนะฮะ
เอาอย่างนี้งั้นเดี๋ยวเราจะไปดู มันแปลงมันเกล็ดมังกรจัมโบ้โดยระบบโปรพัท4 เดือนด้วยระบบน้ำหยดนะครับตอนนี้เราก็ได้เห็นแล้วว่าความสำเร็จของลุงเฉลิมในการปลูกมันแบบไม่มีระบบน้ำ3 เดือน 10 วัน ใช้แค่ระบบสำเร็จของโปรพัทอย่างเดียวเห็นผลได้ที่เห็นครับงั้นเดี๋ยวเราจะไปดูแปลง มัน4 เดือนระบบน้ำหยดกันครับ เดี๋ยวเชิญเลยครับ